สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เนี่ยวันนี้เราพาดูสามทหารเสือของเราที่ เราใช้ดูแล ฉีดพ่นพวกเพลี้ยแมลง ต่างๆนี่คือน้ำหมักพืชผักขมๆ คืออัตราส่วนของเราสาเหตุที่เราต้องทำเยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกน้อยๆก็ลดอัตราส่วนลงไป อย่างเนี่ยพืชผักขมๆของเราเราจะใช้ สะเดา สะเดาอังกาบหนู เอ่อหนานเฉาเว่ย สะเดาอังกาบหนูหนานเฉาเว่ยแล้วก็ เนี่ย ประมาณเนี้ย ที่เรามีใช้ใครจะมีฟ้าทลายโจรหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นพืชผักขมๆเอามาสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนะแล้วก็หมักเอาไว้นะ หมักเอาไว้จริงๆอ่ะหมักเอาไว้เป็นเดือนเลยจะดี พวกพืชผักขมๆเนี่ยฉีดไล่แมลงดีมาก แต่ เราจะเป็นต้องผสมด้วยนะด้วยเนี่ยพริกของเราเนี่ยจะใช้ไปจนเยอะเลยเห็นป่ะพร่องหมดละ เอ่อพริกแกง พริกสดพริกแห้งกระเทียม เนี่ยเอามารวมๆกันสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลอัตราส่วนของเราคือสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลแล้วหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่ง แต่ถ้าจะหมักคนๆใส่น้ำฉีดได้เลยเหมือนกัน มันไม่ คือยังไงมันก็ปวดแสบปวดร้อนอ่ะพวกแมลงพวกเพลี้ยมด แล้วก็นี่คือ นี่ยาฉุนของเราก็จะใช้ประมาณ หนึ่งห่อ แล้วก็เหล้าขาวหนึ่งขวด แต่เราก็เติมน้ำไปด้วยนะเออแล้วก็ เนี่ยผสมกันอย่างเงี้ยเอามาฉีดพ่นเนี่ย กรองกรองของของเราในแก้วแก้วกรองน่ารักไหม <laughs> แก้ว นะสองร้อยมิลประมาณนี้ แล้วเราก็เอาเนี่ยผ้า มาใส่เอ่อผ้าขาวบางมาซ้อนสองเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยหัวมันชอบตันเนี่ย เนี่ยเราก็ตักอย่างนี้ตักมาใส่ เอาน้ำเนี่ยใส่ ใส่ไป นิดเดียวน่ะปวดแสบปวดร้อนนะไอเนี่ย เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ย พริกเนี่ย พริกแห้งพริกแกงพริกสดกระเทียมปั่นเข้าไป เนี่ยใส่ รวมกันแบบนี้ได้ เราก็จะหาอะไรมาคนๆหน่อยนะเดี๋ยวก่อน เพราะว่าเขาจะมีพวกเนื้อเนื้อเศษเศษ อันนี้มาคน ให้เขา ลงไป เราใช้สองชั้นเพราะว่าจุกนี่มันชอบตันน่าเบื่อ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะเติมไอ้นี่ด้วยใช้มันสามทหารเสือเนี่ยเราเรียกว่าสามทหารเสือนะ แล้วก็ใส่เติมเข้าไปแบบนี้ รวมกัน อันนี้เตรียมน้ำไว้เลยเห็นป่ะ แล้วเอามาผสมกัน ผสมเสร็จก็เนี่ยเทใส่เนี่ยแล้วก็ไปฉีดฉีด ฉีดใต้บงใต้ใบให้หมด ไม่งั้นนะเอาไม่อยู่หรอก แต่สามทหารเสือเนี่ยรับรอง แต่ก็ต้องขยันฉีดอยู่ดีเพราะพวกเราปลูกผักแบบปลอดสารนะ อืม ถ้าปลูกแบบใช้สารเคมีฉีดพ่นรอบเดียวก็ได้แล้วใช่ไหม เนี่ยแล้วเราก็จะได้ ได้แบบนี้ นี่ เห็นป่ะ เนี่ยจะได้แบบนี้แล้วก็เทใส่ เทใส่นี้นี่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย เราก็จะได้แบบนี้แหละ เล็บดำแต่เช้า แล้วก็เทไป แค่เนี้ย แล้วก็เอามาผสม เนี่ยใส่ให้เต็มๆแล้วก็ไปไล่ๆฉีดๆเลยนะอันนี้เราทำให้ดู เราไปฉีดมาแล้ว <laughs> นี่ส่วนนี้ถ้าใครสงสัยว่าฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ถ้าเกิดเขามีความเข้มข้นน่ะ ต้องทำยังไง มีคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาข้นๆแล้วทำไงให้เติมนมเปรี้ยวนะ ลงไป เนี่ยเติมนมเปรี้ยวลงไป หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันข้นๆนะเนี่ยทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะใช้ทีเดียวหมดเลยอ่ะเติมน้ำก็พอแล้ว แต่นี่เราต้องเก็บไว้ใช้ต่อฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เนี่ยจำเป็นต้องทำใช้นะสำหรับพวกเราเพราะเขาไป เร่งการเจริญเติบโตทำให้ ติดดอกออกผลขั้วเหนียว พืชผักหวานกรอบเลยนะใช้สองตัวนี้ผสมกันเนี่ย แล้วเราก็เราก็ไม่มีอัตราส่วนตายตัวอย่างที่บอกนะ เราก็เทเทเนี่ย เขย่าเขย่าแล้วก็เทเท เทกะเอานิดๆหน่อยๆพวกนี้ส่วนมากจะเป็นพวกน้ำหมักต่างๆที่เราเอาไว้บำรุงพืชผักสวนครัวของเรานะ ซึ่งเราก็อย่างที่บอกอะต้นไม้พืชผักของเราไม่รู้จักปุ๋ยเคมีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องทำ เอ่อปุ๋ยหมักน้ำหมักต่างๆไว้ให้เขา เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ลงไปเนี่ย เนี่ย หยอดหยอดไป อันนี้พวกน้ำหมักปุ๋ยคอกก็ทำง่ายไม่ยากก็เทปุ๋ยคอกลงไปเติมน้ำให้เต็ม เวลาจะใส่ก็จะผสมน้ำหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ส่วนมากเราก็ตักสาดแบบนี้ <laughs> ใส่เนื้อทั้งเนื้อเนี่ย อืม มามาดูหน่อยเอ้ย เก็บกินจนแหว่งแล้วนะ ลองตัดกินดูดีไหม ของน้องพาไอของน้องบีแม่บีปลูกผัก หอมแย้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 ของ น้องบีขึ้นเต็มไปหมดแล้ว อ้าวขึ้นแล้วชมจาน ชมจัน เดี๋ยวเขาจะเลื้อยละ ชมจันนี่อร่อยนะ สรรพคุณเขาดีดีเลยกินแล้วก็ขับถ่ายดีมากเลยนะ เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อดอกดอกเขาเนี่ยเห็นไหม ผัดน้ำมันหอยก็ได้ แต่ส่วนมากเราชอบกินสดๆนะ รสชาติเขาจะคล้ายๆดอกผักบุ้งนะ อืมเขาคล้ายๆผักบุ้ง อร่อยดีเราชอบกินส่วนมากถามว่าทำไมเราชอบกินผักสดๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเราผักสดๆมันอร่อยแล้วก็ เอ่อได้คุณค่าทางโภชนาการดีกว่าลวกอ่ะ แต่มีบางชนิดต้องลวกนะอย่างคะน้าเม็กซิโกนี่ต้องลวก ต้องลวกกินทำให้มันสุก เราเลยต้องปลูกผักกินเองไงเพราะเราเป็นคนชอบกินผักสดๆใช่ไหม อืม นี่ เคลน้องบีเอ้ยเคลน้องพา ไปแล้วหนึ่งต้น อันนี้อันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะ <laughs> อันนี้ต้องต้องผ่าผ่าพิสูจน์ถึงต้องผ่าพิสูจน์กันเลยนะ <laughs> เอ่อเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะ เอ่อ <laughs> เดี๋ยวกันลองตัดดูสิ เคลน้องพาโดนกินไปเยอะเลย สงสัยจะอร่อยจริงๆ อันนี้เป็นกิ่งของมะนาวที่ เอ่อเราตอนไว้แต่ว่ารากเขาไม่งอก นานมากเราเลยต้องตัดใบแล้วก็เอาลองทดสอบเอามาลองดูไว้ หมกไว้อย่างนี้แหละ อันนี้มีคนจองหมดแล้วอันนี้เดี๋ยวเราคือเราเอากิ่งตอนมาลงไว้นะ เนี่ยอย่างที่ตอนเป็นกิ่งตอนที่มีรากแล้วนะที่ติดลงติดลูกติดอะไรไม่ด้วยแต่กิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองปล่อยดู จะลองปล่อยดูนะ ปล่อยให้เขาไม่รู้ว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตมากมายแค่ไหนเราจะไม่ริดใบริดดอกริดอะไรนะ เราคง หลายคนจองไว้ละ กดกดหน่อย นี่ก็กิ่งตอนก็กิ่งตอนมะนาวเป็นพิเศษจองมาแล้วอันนี้ของน้องหนวดนะ มันเป็นเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะอันนี้เป็น peanut butter ของน้องหนวดนะที่เอ่อมีรากอยู่หน่อยนึงที่เราไปตัดกิ่งตอนมานะตอนนี้เราลองเอามาลงไว้เนี่ยลองมาเอ่ออนุบาลอนุบาลเอามาพักไว้ก่อนไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่เราก็จะลองดู ใครสนใจมันนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจ ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนน้องหนวดด้วยมีเพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะใครที่ชอบฟังเพลงเพราะๆต้องไป ใครที่ชอบความเฮฮาต้องไป เพราะดูแล้วดูไปขำไป โอ๊ย เป็นคนที่แบบมีอารมณ์เขาเรียกอะไรนะน้องหนวดเขาเป็นคนอารมณ์ดีจริงๆไม่ต่างจากพี่หรอกน้องหนวดอะจริง แนวแนวว่าจะบ้าๆบอๆคอแตก <laughs> เพราะตัวพี่เองก็เป็นแบบนั้นแหละ ตัวตนที่แท้จริงนี่ยังไม่กล้าเปิดเผยแล้วเนี่ย แต่เพื่อนฝูงก็รู้หมดแล้ว คนรู้จักในโลกความเป็นจริงนี่เขารู้หมดว่าพี่นิสัยยังไง ทำอะไรบ้าๆบอๆคอแตกเยอะแยะ แต่เนี่ยจะออกสื่อก็ไม่กล้าเกรงใจญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องฝั่งไอเฮียนั่นแหละ กับญาติพี่น้องฝั่งลูกสาวค่ะ อืมบางทีก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นตัวของตัวเองนะ แต่มันก็จะบ้าๆบอๆคอแตกมากเกินไปอันนี้รู้ไหมอะไรอันนี้เป็นโมโรเฮยะนะที่เราเอาเอา จริงๆมันคือปอกระเจ้า ใช่ไหม ใช่ที่พี่ พี่เขาบอก พี่สุปราณีวรวรกากิจพี่ติ๊ดจะบอกว่ายังไงมองไปไงก็ปอก็ปอจริงพี่หนูขอโทษจริงเลยมันคือปอกระเจ้าปอกระเจ้าที่มีฝักสั้นฝักยาวไง เนี่ยที่คุณณัฐวุฒิตั้งชื่อมาจนแบบว่าโรเฮยะนะ เราก็ ตอนแรกก็ยังไม่ได้หาข้อมูลนะ เนี่ยเอาเอาเมล็ดพันธุ์มาโรยไว้เนี่ยเนี่ยโมโรเฮยะนะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เอาแกะเมล็ดพันธุ์อันนี้เราตัดแต่งกิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยตัดแต่งกิ่งเขาออกไปหมดแล้วเพราะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วนะ ทีนี้รู้แล้วว่า เขาก็คือ กลุ่มปอนั่นเอง ปอกระเจ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเวนคืนที่ดินก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกระถางพวกที่ปลูก ปอปลูกมโรหยะของคุณณัฐวุฒิเดี๋ยวเราจะเอาออก เดี๋ยวเราก็จะหาอย่างอื่นมาลงแล้ว เพราะว่านี่ขึ้นมาเยอะเลย โภชนาการสูง ญี่ปุ่นก็เอาไปทำชา นี่ด้วย ฟูหมัก เวลาเด็ดไปกินเนี่ยเวลาเด็ดไปกินเขาก็จะแตกใหม่เนี่ยเด็ดเนี่ย เด็ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแทงใหม่ขึ้นมา อร่อยดีนะเนี่ยเอ่อฟูหมักเนี่ยผักซาดิบเนี่ยผักโขมเบตงเนี่ยอร่อยดีชอบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยอดใบของเขาเนี่ยอร่อยอร่อย อืม เนี่ยฝักเขาเนี่ยเดี๋ยวพอแก่ๆก็เอาไปโรยโรยไปทั่วน่ะ อร่อยดีอันนี้ยังไม่ได้แยกสักทีนึง อืม งานเราเยอะด้วยยังไม่ได้แยกเลย อันนี้ก็ที่ กิ่งตอนที่หักเนี่ยเอามาลงไว้เนี่ยของมะเขือ มะ <laughs> อันนี้โมโรฮิยะ โรยไว้เนี่ย ขึ้นมาเนี่ยเอาเม็ดมาโรยโรยไว้ขึ้นนะเต็มเลยนะ นี่มะเขือพวง รอก่อน โอ้งามดีจังเลย ยี่หร่านี่ ดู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 ของน้องบีซะก่อนเมื่ออื่นน้องบี รอรอรอกินรอกินรอกิน งามดีแท้ ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหน ฉันคอยคนดีอยู่ที่สถานีรถไฟ โอ้เหตุ ไฉนป่านนี้ทำไมเธอยังไม่ มา ชะงาชะแง เบิ่งตาแลเฝ้า แต่รอ นานแล้วหนอเธอไม่กลับมา เธอนัดฉันไว้ทำไมเธอลืมสัญญา คอยเธอที่ชานชลา ที่รักจ้าจงมาเสียที ยืนใจเต้นเมื่อเห็นรถไฟสายด่วน ฉันยืนรอเธออยู่หลายขบวนทำไมไม่เห็นเธอมี ฉัน ยืนรอ เสียเวลาตั้งหลายนาที หน้าตาก็ ดีไม่น่าโกหกตลกกับฉัน เพราะดีนะเพลงเนี้ยหัดร้องไปก่อนเดี๋ยวค่อยร้องอุ้ยตายแล้วคอหัก โอ้ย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 อันนี้ เอามาโอ้ย ดูแข็งแรงดีนะเนี่ยเนี่ย เอ่อข้าวโพดหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาไม้ มา ปักให้เขาแล้วล่ะ เนี่ยมาอาศัยเขาเนี่ยมาอาศัยเขาเนี่ย คือเพาะข้าวโพดไว้แล้วก็ไม่มีที่ลงแล้วก็มาอาศัยหมองนู้นหมองนี้ปลูก เดี๋ยวก่อน งานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม พวกเราเวลาปลูกผักสวนครัวเนี่ยมันอยากจะปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนี่ปลูกนั่นปลูกไปทั่วเห็นใครปลูกอะไรก็อยากจะปลูกนะแต่ดูหม่องพวกเราสิ <laughs> มันแน่นไปหมดแล้ว ที่โล่งๆเนี่ยเห็นป่ะหน้าปลูกไหมหน้าปลูกแต่มันอยู่ใต้หลังคาไม่ค่อยอยากปลูกหรอก ไม่โดนแดด ขยันปลูกนะพวกเราเนี่ยปลูกไปเรื่อยทดลองไปเรื่อยตายมั่งเกิดมั่ง เราเป็นนักทดลองนะพวกเราอะ พวกช่องคนที่รักการปลูกผักเราก็อยากให้ไปติดตามช่องพวกเกษตรทุกช่อง ไปกดติดตามเพื่อได้ความรู้ทุกช่องเลยนะทุกช่องเลยนะเขาให้ความรู้ที่เกี่ยวกับปลูกผักเกษตรเนี่ย เกี่ยวกับการทำเกษตรเกี่ยวกับการปลูกผักอะไรที่เกี่ยวกับการ์เด้นปลูกผักสวนครัวสารพัดช่องอ่ะที่เข้ามาในช่องเราอ่ะ ไล่ๆดูเหอะนั่นน่ะช่องปลูกผักซะนะซะเยอะเลย ส่วนมากจะเป็นช่องปลูกผักเพราะเราเน้นช่องปลูกผัก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีกลุ่มปลูกผักแล้วคนรักการปลูกผักมากดติดตาม มา สนุกกับการปลูกผักกันพวกเรา ลุยกันต่อไปสู้กันต่อไป ปลูกผักไปทำช่อง YouTube ไปอนาคตยังไงก็ผ่านกฎ YouTube อยู่ดีแต่มันก็มีข้อแม้ว่ามันต้องมีเทคนิคในการทำช่อง YouTube เราเคยพูดไปแล้ว หลายคนที่ดูคลิปเราจบก็จะได้ จะได้ความรู้นะเกี่ยวกับการทำยังไงให้ผ่านกฎ การวางคลิปยาวๆการปล่อยคลิปให้ยาวๆ ถ่ายทำไปเรื่อยๆแล้ววางคลิปให้ยาวๆไปเลยแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ได้แล้ว เพื่อนดูแปดคนเราก็ได้แปดสิบชั่วโมงแล้ว เพื่อนดูร้อยคนก็ได้แปดร้อยชั่วโมงแล้วโอ้สี่พันชั่วโมงนี่ถ้าเกิดช่วยๆกันนะแป๊บเดียวพวกเราก็ผ่านกฎแล้ว ขยันทำไปทำอยู่ในกรอบของกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube ก็พอแล้วพวกเราอ่ะ อืมเวลาช่องผ่านกฎนะโอ้โหมันแบบตรวจสอบเร็วมากนะแป๊บเดียวนะเขาตรวจสอบเร็วมากนะ ถ้าเราทำแบบเดินสายขาวเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากเลย YouTube ตรวจสอบแป๊บเดียวผ่านเลย ถ่ายทำเองเนี่ยถ่ายทำกับมือเนี่ยแหละเนี่ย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 สายขาวสายขาวสายขาวถ่ายทำกับมือนี่คือสายขาว โอ้ยนี่ของน้องหนวดมะเขือยักษ์มะเขือเปราะยักษ์รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะบำรุงอย่างดีอันนี้ที่จิ้มจิ้มไว้ติดดีดีนะ ถ้าใครจำคลิปได้ที่เราตัดอะไรนะ ตัดเอ่อเนี่ย ตะไคร้เนี่ยตัดแล้วก็ทิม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  <laughs> เราเป็นคนที่ปลูกผักแบบแบบมีอะไรก็เลยโรย เออ อย่างพริกเพลิกเนี่ย เอามาแบบบี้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 แล้วแบบโรยโรยไว้ตรงไหนที่มีหมองที่มีดินถ้าดินมันไม่เป็นกรดเกินไปด่างเกินไปยังไงมันก็ขึ้นเมล็ดพันธุ์ไหนโดยธรรมชาติของเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเนี่ยเห็นป่ะถ้าเราเอาไปโรยไว้ถ้าเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ยังไงมันก็งอกมันก็ขึ้นอยู่ดีอ่ะ สมัยก่อนไม่เห็นมันจะต้องมีพงมีพ่อมีบ่มมีอะไรเลยมันก็โรยๆสมัยก่อนอ่ะเขาปลูกแบบโรยๆอย่างเงี้ย นะ คือสมัยนี้บางทีเมล็ดพันธุ์มันขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเขาไปเก็บเมล็ดพันธุ์ที่มันโดนสารเคมีเข้าไปเราก็ไม่แน่ใจว่าสารเคมีมันจะมีผลต่อ เฮ้ย อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันจามฮัดเชยฮัดเชย ผีบ้าไม่พูดอะไรต่อนะเมื่อกี้นะลืมไปแล้วเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร โอเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ เออถ้าถ้าซื้อมาเนี่ยที่เป็นซองๆเนี่ยถ้าเมล็ดพันธุ์เขาดีเขาสมบูรณ์นะโรยไปตรงไหนเขาขึ้น ไม่ต้องไปเพาะไปบ่มอะไรให้ยากเลยผักชีเนี่ยยังโมโหผักชีผักชียังไม่ได้ปลูกอีกเลย เพราะว่าโมโห <laughs> เพาะเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นบ่มก็แล้วทุบก็แล้วอะไรก็แล้วหมดไปหลายซองแล้วเบื่อมากเลย ที่สำคัญนะ มันมีการซื้อซ้ำนะเวลาซื้อแล้วปลูกปลูกซื้อซื้อปลูกปลูกซื้อซื้ออยู่เงี้ย คือปลูกไม่ขึ้นก็ไปซื้อมาใหม่แหมซองละสิบบาทคิดดูคนดูคนซื้อร้อยซองเป็นเท่าไหร่ละซองละสิบบาท คนซื้อแสนคนเนี่ยแสนซองเป็นเท่าไหร่ละ โอ้ยงามแท้งามอีหลีงามคักๆอันนี้มะเขือเทศเห็นป่ะ มะเขือเทศเอาบี้บี้แล้วโรยๆถ้าใครจำได้ที่เราทำคลิปเอามะเขือเทศเอามะเขือเทศมาบี้บี้แล้วโรยๆเอาดินกบรดน้ำเขาขึ้นมาแบบเนี้ยงามมะแต่เห็นงามอย่างเงี้ยดูแลยากชิบเป่งเลย บอกเลยว่าดูแลยากมะเขือเทศเนี่ยถ้าปลูกในฤดูหนาวเนี่ยยังพอโอเคนะ แต่เท่าที่ผ่านมาปลูกมาเก้าปีเนี่ยขอโทษ ดูแลยากมีอันเป็นไปตลอดเลย เขาอ่อนแอ เขาอ่อนแอที่สำคัญ ภูมิต้านทานต่ำมากนะ เขาไม่ทนทานต่อโรค เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเกษตรกรจำเป็นต้องใช้ สารเคมีปุ๋ยเคมี เขาจะมี มาตรฐานในการเพาะปลูกเพื่อการส่งออก ไม่งั้นผลผลิตเขาจะเสียหายแล้วก็ ผลผลิตเขาจะ ขาดทุน จำเป็นต้องมีการควบคุมผลผลิตของเขา ด้วยการใช้ สารเคมี เพราะฉะนั้นเราอยากกินที่มันไม่มีสารเคมีต้องปลูกเองและต้องขยันดูแลด้วยนะ อันนี้ก็มีคนจองจองจองหลายคนแล้วเนี่ย มะนาวเป็นหนุกพิเศษของเราเอามาลงลงไว้ การที่จะลงถุงเพาะชำเนี่ยจริงๆเนี่ยจำเป็นต้อง ริดไปริดลูกออก แต่เราก็จะทดลองไปเรื่อยๆอันนี้ งอกมาแล้วนะ อันนี้ขึ้นช่ายที่โรยๆไว้งอกช้ามากนะขึ้นช่ายเนี่ยหลายรอบแล้วด้วย ขึ้นขึ้นมาแบบเนี้ย สักพักหนึ่งก็จะมีอันเป็นไปอยู่ดี อุ้ยยาวยาว อันนี้เด็ดไปกิน ผักกาดผักกาด อันนี้เป็นมะเขืออะไรรู้ป่ะ มะเขือคางกบที่แยกออกมานะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นมะเขือคางกบที่เราแยกออกมา น่าจะใช่เนี่ยเป็นมะเขือคางกบ ไปแล้วอุ้ยยาวจังเลยวันนี้ <coughs> ชงาชงา ชอบจังเลยเพลงนี้ยังไม่ได้หัดร้อง ร้องไปหลายรอบ ไปละเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่ทำช่อง YouTube นะทำกันต่อไปนะอย่าท้อนะทำไปเรื่อยๆทำทำในสิ่งที่เราชอบเรารักเราจะทำแล้วมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบเรารักมันจะทำแล้วมีความสุข จุ๊บจุ๊บรักนะทุกคน แค่นี้นะ